อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องอธิบาย Big O นะครับ มันไม่ใช่ JavaScript แต่ก็อ่านได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นคาดว่าเป็น Java ก็มันจะแบ่งออกเป็นเนี่ย A B C D E นะครับ A B C D E ไอ้พวก O N นะไอ้ O หนึ่งนะครับ O หนึ่งเนี่ยคืออ่า n เท่ากับ a dot length c n t เท่ากับศูนย์ก็คือพูดง่ายๆคือ n หนึ่งเนี่ยไม่อยู่ใน loop เลย เป็นแค่ statement หนึ่ง statement อ่าหนึ่งโค้ดหนึ่งบรรทัดของเราอ่ะนั่นแหละคือ โอ หนึ่ง นะครับหนึ่งบรรทัดเท่ากับ โอ หนึ่ง สองบรรทัดเท่ากับ โอ สอง สามบรรทัดเท่ากับ โอ สาม ก็เรียงไปเรื่อยๆ อันนี้ตรงไปตรงมานะครับ ซึ่งก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นถ้า ไอ้พวกจำนวนบรรทัดอ่ะ มันเยอะสมมุติจำนวนบรรทัดเป็นหลักหมื่น แต่เราไม่มี loop เลย แน่นอนโค้ดก็ทำงานเร็ว มันไม่มีการทำซ้ำนี่ แต่ถ้ามีวน loop เมื่อไหร่ก็จะเริ่มทำซ้ำก็จะเริ่มนับว่าเป็น โอ เอ็น นะครับ ก็ loop แรกเลย loop for แรกนะครับ คือ โอ เอ็น นะครับ อ่า เดี๋ยว บอกก่อนนิดนึงนะครับ A คือหนึ่ง B คือ N C คือ n กำลังสองนะครับ จับ matching กันนะครับ อย่าไปคิดว่าไอ้หนึ่งตรงนี้คือ for ตรงนี้ อย่าอย่าไปดูบรรทัด พูดง่ายๆคืออย่าไปดูบรรทัด ดูที่เส้นขอบมัน ดูที่เส้นไอ้กรอบเนี่ย ดูที่เส้นกรอบนะครับ อ่ากรอบหนึ่งเนี่ยก็คือแค่ไอ้พวก รวมอ่า n เท่ากับ a dot length นี่พวกบรรทัดเดียวเนี่ยรวมไปถึง int i เท่ากับศูนย์ใน for ด้วย เพราะว่ามันยังไม่วน loop ใช่ไหมมันเป็นแค่ประกาศเริ่มต้น for มันก็ยังเป็น โอ หนึ่ง นะครับ ถ้าสามบรรทัดนี้รวมก็จะเรียกว่าเป็น โอ สาม เป็น โอ สาม ก็แค่นับเฉยๆจำนวนบรรทัดไม่มีอะไรง่ายๆ อ่า แล้วพอเข้าสู่ไอ้กรอบ B ตัวนี้นะครับ กรอบ B เนี่ย มันมี i น้อยกว่า n แล้ว ก็แล้วก็ i บวกก็คือวนไป n รอบใช่ไหมวนไป n รอบ ไอ้วนไป n รอบเนี่ยก็คืออ่า ไอ้ตัว n ตัวเนี้ย มันจะใช้ เขาเรียกว่า โอ เอ็น อ่า พูดง่ายๆก็คือ เราไม่รู้ว่ามันจะวนกี่รอบ แต่รู้ว่ามันมีค่าความ complexity ความซับซ้อนของเวลาว่าจะใช้เยอะเนี่ยเป็นค่า โอ เอ็น นะครับ ก็คือตามว่า มันต้องวนกี่รอบนั่นแหละ คือตัวแปรตรงนี้มันเปลี่ยนได้ตลอดแหละวน loop เรา เขียนโปรแกรมบางครั้งก็ส่วนใหญ่เราก็ dot length เอาใช่ไหมเราก็จะไม่รู้ว่า dot length เนี่ยมันกี่รอบกันแน่ มันก็เลยแทนด้วย n ไปก่อน ก็เลยแทนด้วย n ไปก่อนโอ้ย โทษครับ อ่า มันก็เลยแทนด้วย n ไปก่อน แล้วก็ ตรงนี้จะเรียกว่า โอ เอ็น คือ loop แรกเรียกว่า โอ เอ็น อ่ะ พอ loop ที่สองครับ loop ที่สอง ก็คือเอ่อ j เท่ากับ i บวกหนึ่ง อันนี้ก็แล้วก็ j น้อยกว่า n นี่ไอ้กรอบ c ตัวนี้ครับ มันคือ n กำลังสองแล้ว นะครับ กรอบ c นี้คือ n กำลังสองนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ เอ่อไอตัว b คือ n เฉยๆนะครับ ส่วนกรอบ c เนี่ยคือ n กำลังสองคือตัวนี้ ตัว for ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวดูดีๆ คือ for ตรงเนี้ยมันยังนับมันยังไม่นับเป็น n ตัวที่สองนะครับ เพราะว่ามันเส้นเนี่ยมันขอบวาดไปถึงแค่ j เท่ากับ i บวกหนึ่งคือมันวาดไปถึงแค่ไอตัวตัวกำหนดเริ่มค่าเริ่มต้นของ for อ่าตัวกำหนดค่าเริ่มต้นของ for เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยมันจะแค่มันยังไม่วนลูปเออแล้วไอตัวที่จะเป็น n กำลังสองจริงอ่ะก็คือไอกรอบเนี้ยนะครับไอกรอบตัวนี้เนี่ยไอ for ตัวนี้ อันนี้เหมือนมี for ตัวที่สามแต่จริงๆเราดูแค่บรรทัดนี้นะครับเพราะไอตัวนี้นับเป็นค่าคงที่อ่าโอเค ก็มีประมาณนี้ แล้วก็ถามว่าทำไมมันเป็น n กำลังสอง เพราะว่าปกติเราวนลูปถ้าเราวนเอาลูปซ้อนกันสองตัว ถ้าลูปข้างนอกมี length เป็นห้าลูปข้างในมี length เป็นสี่แสดงว่าเราจะทำงานกี่ครั้ง ยี่สิบถูกไหมเอาห้าคูณสี่ถูกไหมก็คือวนกี่ครั้งอ่ะเอา length ตัวนอกกับ length ตัวในมาคูณกันเอา n มาคูณกันอ่ามันก็จะได้ห้าคูณสี่จะได้เป็นจำนวนรอบทั้งหมดอ่าแล้วพอเอาถ้าเราเปลี่ยนในตัว length เป็น n เออเราไม่รู้ว่ากี่รอบเราไม่รู้ว่าเป็นห้ารอบเราไม่รู้ว่าสี่รอบเราก็แค่เอา n มาคูณกันพอ n มาคูณกันเขาก็เลยเรียกว่าเป็น O n กำลังสองนะครับเลยเรียกว่าเป็น O n กำลังสองก็คือก็เริ่มมีความเติบโตแบบกราฟมันเริ่มมันจะเริ่มโตเร็วแล้วเพราะว่ามันมีเรื่องยกกำลังมาด้วยอ่าเป็นตัวเลขยกกำลังถ้าเป็นกราฟคณิตศาสตร์ก็คือมันจะโตไวมากนะครับแล้วก็ลูปถัดไปมี for ตัวที่สามก็ n กำลังสามนะครับก็ตรงไปตรงมาก็คือถ้ามีลูปซ้อนกันสามตัวก็จะเอาอ่าลูปที่วนจำนวนรอบเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยมาคูณกันสามรอบก็เลยกลายเป็น n คูณ n คูณ n อ่ะก็เลยเป็น n กำลังสามนะครับแล้วก็สุดท้ายอันนี้ x อันนี้ก็ไม่มีอะไรมันเป็นแค่เอ่อรันหนึ่งครั้งเฉยๆนะครับโอเคก็เวลาเรานับ complexity เนี่ยเราเราจะนับ worst case ส่วนใหญ่จะนับ worst case กับ average case best case จะนานๆคิดทียกเว้นว่าเราเชื่อว่าเราป้องกันไม่ให้เกิด worst case ได้โอเคเราก็จะคิดแบบเคสที่มันเป็นไปได้ได้แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเราจะมองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อนอ่าแล้วก็ average case ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วเป็นไงก็จะว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับโอเค อ่า ก็ กลับมาตรงนี้ก็คือ ถ้าเป็น n กำลังสองก็กราฟจะไปอยู่ตรงนี้ n กำลังสามก็จะกราฟก็จะ โค้งเยอะขึ้นอีก n กำลังสี่ก็จะโค้งเยอะขึ้นอีก พูดง่ายๆก็คือโค้ดจะยิ่งทำงานช้าถ้ามีลูปซ้อนกันเยอะมากนะครับ ลูปซ้อนกันเยอะกี่ชั้นก็โค้ดยิ่งทำงานช้ามากนั้นเพราะว่ามันเกิดจากเอา n คูณ n ซ้อนไปกี่ชั้นก็แล้วแต่ก็คูณไปเรื่อยๆมันก็จะช้าลงเรื่อยๆนะครับ โดยที่เรายังไม่รู้หรอกว่ามัน n มันมันอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้แต่เราเห็นแล้วว่า เมื่อมีลูปซ้อนกันตั้งแต่สองชั้นเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มช้าแล้วนะครับมันจะเริ่มช้าแล้ว อ่ะอะไรประมาณนี้ โอเค อ่ะ O log n ครับอันนี้เป็น ความพิเศษอย่างหนึ่งของ Big O คืออันนี้ log n ก็เป็นทางคณิตศาสตร์หน่อยนะครับ log n เนี่ยเอ่อ ถ้าดูกราฟจากในนี้นะครับ ดูกราฟจากในนี้เนี่ย O log n เนี่ยจะน้อยกว่า O n ด้วย จะใช้เวลาน้อยกว่าวนลูปธรรมดา อ่ะ O log n คือจะเร็วเร็วกว่า O n นะครับ O ไอ O n เนี่ยคือลูปธรรมดาหนึ่งครั้ง O n คือลูปธรรมดาหนึ่งครั้งแล้ว O log n เนี่ยคือ ถ้าในทาง programming ก็คือลูปธรรมดาหนึ่งครั้งที่มีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้ มันไม่โต แบบ เฉียงขึ้นนะครับก็เดี๋ยวดูตัวอย่างเอา